ส่วนเรื่องกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยตอนแรกเดิมทีผมว่าเอ้ยพอปรับปรุงแก้ไขก็ยังพอพอไปไหวอยู่แต่พอไปถือธงบอกว่าเฮ้ยยกเลิก ผมไม่เอาด้วยดีกว่าแบบเนี้ยคือตรงจุดนี้ต้องชัดนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด แล้วพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยา กรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ พระมหากษัตริย์อยู่กับเรามาเกือบแปดร้อยปีเรามีรากเหง้าเรามีพ่อเรามีแม่เรามีบิดามารดาเราจะทิ้งรากเหง้าเราไปเอาของใหม่อย่างเดียวเนี่ย เราไม่ใช่พวกอินเดียแดงนะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้พรรคก้าวไกลกลับไปทบทวนใหม่อ่าทบทวนใหม่ แล้วก็ คือเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากเรื่องใหญ่มากเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญเป็นความมั่นคงของของรัฐนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าผมไปร่วมกับเพื่อไทยแล้วมาเจอก้าวไกลบอกยกเลิกหนึ่งสองกูก็ไม่เอาด้วย
อืม
พรรคอื่นเอาไหม
จริงๆนะผมไม่เอาด้วยจริงๆนะ
พรรคอื่นเอาไหม
อ่ะ จะ พาดพิงถึงพรรค
แต่ผมผมก็อยากอยากทราบเพื่อไทยเหมือนกันว่าถ้าก้าวไกลมีนโยบายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ทราบเหมือนกัน
ฮะ
เพื่อไทยจะเอาไหม
เอาไหม
อ่ะ
ตอบชัด
ยังไงครับคุณจุลพันธ์ครับ
เพื่อไทยเอาไหม
ๆตอบชัดๆ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอบตอบ
น่าจะสสสเต้ไปสุดที่นี้ที่ถามทางพรรคเพื่อไทยว่าตกลงจะฟันธงเลยใช่ไหมว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมหรือยังไง
คือคือคือ คือคือหมาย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 ความว่าคือเดิมทีเนี่ยผมเห็นอันเนี้ยพี่เด็ดเอ่อเด็ดเดชจรัสใช่ป่ะ
เดชรัตน์ครับ
เดชรัตเดชรัตก็เห็นคุณทิมเนี่ยแกรับเอกสารจากน้องแบมกับน้องอะไรนะแล้วก็บอกว่า
คุณตะวัน
ยกเลิกผมก็ดูเอ้ยมันมันมันถ้าแก้ไขยังยังยังก็แย่อยู่แย่อยู่แล้วนะแต่พอยกเลิกเนี่ยมันผมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่
ก็ยืนยันนะครับ
แล้วอย่างคือผมก็ ก็อยากให้พรรคเพื่อไทยเขาชัดเจนหน่อยว่าอย่ากำกวมอะไรก็ไปคุยกันในสภาก็ชัดๆไปเลยว่าตกลงให้จะยกเลิกหรือจะแก้ไขให้มันเล็กๆน้อยๆหรือยังไงกันแน่
โอเค
เพราะประชาชนก็ฟัง
อันนี้ อันนี้
ของของเพื่อไทยก็
อยู่
งั้นงั้นขอฝาก
ชัดแล้วนะตะกี้พูดชัดหรือเปล่า
ขอฝากประเด็นหนึ่งด้วย
อ่ะคือคุณคุณเต้ต้องการอย่างนี้เดี๋ยวครับนะคุณเต้ต้องการแบบว่าคุณฟันมันแล้วว่าจะแก้หรือไม่แก้หรือจะอะไรถูกต้องไหมฮะ
คือจะแก้แบบไหนหมายความว่าคุณจะให้คนอื่นมาด่าพ่อด่าแม่ได้ง่ายๆหรอขนาดงั้นถ้าแก้แบบนี้หมิ่นประมาทก็ไม่ต้องมีสิถูกป่ะกฎหมายหมิ่นประมาทถูกไหม
อ่ะท่านจุลพันธ์จะตอบยังไงครับคือเขาอยากต้องการแบบฟันธงอะไรแบบประมาณนี้ฮะ
กลไกว่าเราควรจะนำเข้าสู่สภาเปิดให้มีโอกาสได้ หารือกันในที่นั้นสุดท้ายมติเป็นเช่นไรมันไม่ได้อยู่ที่พรรคการเมืองมันไม่ได้อยู่ที่บุคคลมันอยู่ที่
เดี๋ยว
สภาผู้แทนราษฎร
สภา อย่างนี้ผมสรุปแบบสั้นๆเลยคือเรื่องนี้ถ้าจะคุยเข้าไปคุยในสภาอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้คือชัดเจนทางทางมุมนี้นะครับ
คือหมายหมายความว่าเขาพี่จุลพันธ์ก็ตอบไม่ได้
ถ้า อ่า
คือพี่จุลพันธ์ก็โทร
ไม่ใช่ตอบไม่ได้ก็ตอบแล้ว
ตอบตอบไม่ได้
ตอบ
คุณจะมา
ก็โทรหา
ตอบแล้ว
บังคับให้ผมตอบได้ยังไงล่ะ
โทรไปหานายกทักษิณก่อนจะได้รู้ว่าตกลงจะถามใครดี
อ่ะอย่างนี้
คุณจะมาบังคับให้ผมตอบได้ยังไงผมก็ตอบแล้วเนี่ย
โอเค อันนี้อันนี้เขาในมุมของเขาเขาตอบแล้วอ่ะพี่เต้งั้นโอเคเขาตอบก็ ตามคำตอบนี้นะฮะ
ก็ก็ก็กำก็บอกประชาชนไปว่ากำกวมอยู่ก็แค่นั้นเองก็
อันนี้อันนี้อยู่ที่มุมมองของพี่เต้ครับถ้าพี่เต้คิดว่าถ้าพี่เต้คิดว่านี่คือการตอบแบบกำกวมอันนั้นคือสิทธิ์ของพี่เต้ครับ
กำกวมอยู่ กำกวมอยู่
ถูกต้องไหมนั่นเป็นสิทธิ์ของ
ตามตามตามสะดวก
ผมเป็นคนชัดเจนผมเป็นคนชัดเจน
โอเค
ครับตามสะดวก
พรรคไทยศรีวิไลชัดเจนคือไม่ยกเลิก
ครับ
แล้วก็พยายามไม่แตะต้อง
ครับ
นี่คือประเด็นสำคัญแล้วก็ไปมุ่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจจะดีกว่า
อืม อือฮึ
นี่คือสิ่งสำคัญ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะไปร่วมด้วยเนี่ย
อืม
ช่วงที่ผมร่วมเนี่ยโอเคแก้ปัญหาเศรษฐกิจดีก็ว่าไปแต่ถ้ามา
ครับ
ยกเรื่องนี้มาปุ๊บ
อืม
มันกระทบกระเทือนความมั่นคงของรัฐเนี่ยผมก็
โอเค
ก็ต้องขวางอ่ะ
ได้ครับ
อ่าผมชัดเจนอยู่แล้ว
ได้ครับ ครับพี่
นิรโทษกรรมผมก็ขวาง
ครับ
ผมชัดเจนอยู่แล้ว
ได้ครับ
นะฮะต่อให้เป็นพวกเดียวกันผมก็ขวาง
ครับ
ครับผม
โอเค